นายจันคำปัน
มาแล้วครับมาแล้วครับ
อาจารย์อยู่บนนี่เจ้า มาแทนแล้วเนาะ สุวีโยธา สุวีโยธา นางแก้วบุญศรี แก้วบุญศรีมันมีสองแก้วแก้วบุญศรีมีสองคนคนแรกนี่จะเป็นแก้วบุญศรีตั้งลุ่มเนอะ แล้วแก้วบุญศรีตั้งบนของคำหนึ่งเนอะเดี๋ยวนะ แก้วบุญศรีมาแล้วเนาะ
มาแล้วครับ
แม่อุ้ยนางศรีคำภู แม่อุ้ยนาง มยุรีพรหมเทพ ลีไปไหนลูก จินตนาทำงาน เดือน สามขวัญจันทาภูล น้องขวัญน้องขวัญ น้องขวัญ ขวัญเอ๋ยขวัญ สิงหายาแสง สิงหายาแสง เจษฎาจันแก้ว อัง สมชายคำปันตะยี่ หองรัตนชัย หองรัตนชัยหองอ่ะ นิตยาหนึ่ง นมโตทอง นมตุ๊กตุ๊ก นมตุ๊กตุ๊ก บุญยวง ปารกา บุญยวงปารกา
กูจะลุยน้ำกูอยากลุยโคลนแล้วอ่ะไอ้เหี้ยสกปรก
อันนี้ขนาดนี้ซื้อใหม่ดีกว่า ลุงหนามน้อย น้ำแสง ลุงหนามน้อยน้ำแสง ลุงหนามน้อยจรันตะปัญญาจรัน นายยอดคำแสง กัลยาจอมแปง นางจันบุญแปรพิง ตำแก้วลัด ตำแก้วลัดสาลี นิรันดร์ลาพิง นิรันดร์ลาพิง สะไหวแก้วนินศิลาแว่ไหนน่ะ ธรรมสาร จันหอมคำแสง สุภัสราเครือศรี สาวยี่นวล สาวยี่นวล สมเล็กอินถา สายสุนีกาสิน สายสุนีกาสิน เจ้านี่บอกให้ซื้อก่อนมาสักวันหนึ่ง มาแล้วนะ พัดทองพัดทองนามใส่แดงส้มตำ นางเพนดวงแสงนางเพนดวงแสง เพนดวงแสง นางแก้วสมพันธ์
ของ อาสาสมัครเพื่อนพึ่งพา แล้วก็ทีมแมคโครทีมรถดั้มรถตักรถไถนะครับขอความสะดวกขอความอนุเคราะห์จากพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าอย่าเพิ่งเข้าไปทำความสะอาดขอเปิ่นเคลียร์นะครับขอให้เปิ่นเคลียร์ ถนนก่อนนะครับแล้วก็จะนำรถแมคโครเล็กเนี่ยแล้วก็เจาะ ทรายจากบ้านของท่านทีนี้ในลำน้ำเหมืองเนี่ยบางทีน้ำซับไหลมาต่อเนื่องเขาจะพยายามเจาะนะครับเป็นลำน้ำน้อยๆนะครับ เพื่อออกไปทางน้ำเหมือง แจ้งประมาณที่เราทราบนะครับในแผนงานของเจ้าหน้าที่ที่เปิดมาช่วย ฟื้นฟูบ้านเราก็คือว่า เปิ้นจะห้องว่าจุดทิ้งดินนะครับมันจะมีอยู่3จุดเนาะจุดที่1คือที่บริเวณหัวฝายดินภายในหมู่บ้านเราเนี่ย จะดันขึ้นไปที่หัวฝายนะครับจุดที่2คือดินสอบล่างนะครับดินสอบล่างของซอย ของซอยเนาะแล้วก็จุดที่3คือข้างอีสันหรือแถวแถวล่างปิ้งย่างของใจยี่ ของไอ้ใจยี่เนาะ แล้วก็ ตั้งแต่ล่างไอ้จานนั่นนะด้านหลังเนี่ยเขาจะเอาดินทรายบนถนนเนี่ยขึ้นไปดันเป็นพนังสูงๆเลยสูงกว่าเก่าแหมนะครับ ตรงนี้แจ้งพ่อแม่พี่น้องผู้ทราบนะครับ ว่าหลักการทำงานของเจ้าหน้าที่รถล่ำรถแมคโครรถตักจะเป็นจะนี่ ทีนี้ในวันพรุ่งนี้เนี่ยในเมื่อศาลาเปิดทำเรียบร้อยล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะแบ่งน้ำนะครับ แบ่งอาหารแบ่งสิ่งของชีพเข้าไปไหว้ที่ศาลาถ้ำผาจมนะครับ ทางไฟฟ้าผมได้ติดต่อทางการไฟฟ้านะครับ ว่าเพิ่นจะต่อไฟที่เฉพาะศาลาเพื่อเจ้าหน้าที่ ผู้นำชุมชนนะครับ เจ้าที่ทำงานส่วนหน้าที่ดูแลหมู่เฮาเนี่ยได้เข้าไปอยู่ที่ศาลา จากห้องจะให้ว่าศูนย์ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยถ้ำผาจมส่วนหน้าเนาะตรงนี้เป็นส่วนหลังละเป็นส่วนสนับสนุนละก็เริ่มขยับเข้าไปนะฮะพอขยับเข้าไปปุ๊บเนี่ยทางหมู่บ้านก็จะจัดชุดทรบนะครับอปพร รวมถึงผมด้วยจะหมุนเวียนเปลี่ยนกันมานอนเฝ้านะครับนอนเฝ้าเพราะข้างล่างจะแบบมีไฟเนาะ ทีนี้หลังจากนั้น เราก็จะได้เข้าไป ทำความสะอาดบ้านเป็นหลัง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 ไปนะครับ อันนี้เรียนแจ้งคือพ่อแม่พี่น้องบ้านถ้ำผาจมนะครับทั้งผู้ประสบภัยที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเต็มกำลัง ก็คือโดนท่วม 100% ได้รับความเสียหาย 100% ส่วนพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ด้านบนที่ไม่ได้โดนท่วม แต่ก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม โดยเหตุว่าบ่สามารถไปทำงานได้ห้องนะครับรายได้แบบนี้ก็สามารถที่จะมานับของ อาหารนะครับน้ำดื่มนะครับ เพราะว่าน้ำประปากับพึ่งมาเนาะแต่ว่าน้ำประปาในส่วนของสายลมจอยก็จ้างแล้วอาหารจีนผมจำมาได้ ก็ยังมาสมัครไฟได้ แล้วก็ของบ้านเขาเนี่ย บางส่วนเขามีหัวอยู่เดี๋ยวเปิดก็จะตัวแก้นะครับ ตอนนี้ก็ฟังผมพูดไปก่อนเรื่อยๆเนาะ และได้เห็นอย่างนะครับ ช่วงนี้นี่ผมขอของความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องนะครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้เดี๋ยวถ้าลุงพันธุ์กินข้าวกันเนาะแล้วก็ชาวบ้านเขาก็ไปช่วยที่ศาลานะครับ วันนี้มีนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเวียงพางคำนะครับ และก็คณะ ทำงานของเทศบาลตำบลเวียงพางคำ นำ ถุงยังชีพนะครับ มาแจกที่เปิ้นนำมาบริจาคที่กองไว้ที่เทศบาลนะครับเพื่อที่จะระบายของเพื่อที่จะให้พ่อแม่พี่น้องได้นำเครื่องของใช้ของกินนะครับเอาไปใช้นะครับ และก็วันนี้นะครับ ก็จะได้ มีทางนายกนะได้พูดคุยกับท่านห้อง แล้วก็มีทางด้านดารานะครับคุณเมจินะครับ ซึ่งก็จะมีเซอร์ไพรส์ให้พ่อแม่พี่น้องผู้ประสบภัยบ้านถ้ำผาจมของเราก็จะได้มาพบปะและพูดคุยกับท่าน โดยนะครับในวันนี้ ในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเป็นช่วงเวลาที่เรารอ ชาวบ้านที่ล่างบ้านหรือไปช่วยล่างศาลาเนาะ
จุดตรงนี้ก็คือจุดรับบริการอาหารและ ชุมชนถ้ำผาจมนะฮะช่วยเหลือผู้ประสบภัยอุทกภัยน้ำท่วมเทศบาลตำบลเวียงพางคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ มีชาวบ้านมาให้กำลังใจนะฮะแอดมินชุมชนคนแม่สายด้วยนะฮะนี่